สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปังจะมาดู สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปังจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเพาะเมล็ดแบบควบแน่นนะคะ อันนี้คือต้นสังขกรณีนะคะ ที่ป้าปังไปเจอมาที่ข้างทางอ่ะ คือเห็นแล้วแบบสังขกรณีนี่ดอกมันสวยมากนะคะ มันมีทั้งสีแดงสีม่วง สีเหลือง นะที่เห็นอยู่มีแดงม่วงเหลืองส้มนะคะ สังขกรณีนี่เนี่ยชื่อมันแบบพี่เลนหน่อยนะ ถ้าเรียกอีกชื่อนึงเขาเรียกกวางตูดแฉะ หรือก็อะไรอีกอันนึงอ่ะกีตูดแฉะอะไรพวกเนี้ยนะคะ มันเป็นยาสมุนไพรชั้นเลิศเลยสำหรับ กิน บำรุง บุรุษสตรีนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยทองนะคะ ทีนี้ต้นมันเนี่ยสังขกรณีนี้ดอกเขาจะสวยมากเลยนะ คือ บางคนก็ไม่สนใจว่าจะเอามาทำเป็นสมุนไพร บางคนก็สนใจได้ว่าดอกมันสวยก็อยากปลูกประดับเนาะ อย่างป้าปังนี่นะคะ ก็เห็นความสำคัญว่าหนึ่งดอกสวยก็สามารถปลูกประดับบ้านได้สองมันสามารถเป็นยาสมุนไพรได้ บังเอิญนะคะ ไปเจอดอกสีม่วงแบบสวยมากเลยนะคะ อยู่ริมข้างทาง แล้วมันมีช่อที่แบบว่ามันแห้งๆแล้วอ่ะ ก็เลยเด็ดมานะคะ เด็ดมาแล้ว อูบี้ดูนี่ดูแบบมันแห้งแห้งมันจะรอดไหมเนี่ย ก็เลยลองเอามาเพาะดู โดยใช้วิธีการควบแน่นนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เพาะได้7 วันนะคะ จริงๆเขางอกตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่4นะ วันที่4ที่5นี่งอกยาวแล้ว ทีนี้บังเอิญว่าบ้านเรามันฝนตกตลอดป้าปังก็เลยไม่เปิดฝาไม่เปิดกล่องนะคะ กลัวเขาจะฝ่อ พอดีวันนี้มีแดดก็เลยจะเอาน้องเนี่ย ลงถาดเพาะนะคะ ลงถาดเพาะ ก็ จะทดลองดูนะว่ามันจะรอดไหมนะคะ แต่ตอนนี้น่ะงอกมายาวเลยค่ะ ขั้นตอนการเพาะแบบควบแน่นนี้ก็ไม่ยากนะคะป้าปังจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะ แล้วก็จะอธิบายไปด้วยคือเราก็หากล่องพลาสติกขนาดไหนก็ได้นะคะ ให้มันเหมาะสม แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ทั่วไปที่เราใช้ในครัวเรือนนี่แหละค่ะ ไปชุบน้ำแล้วก็บิดเขาให้หมาดๆแล้วก็วางแบลงในกล่องเนี่ย วางแบในกล่องอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เมล็ดพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นเมล็ดสังขกรณีเนาะ วางลงที่ ตัวกระดาษทิชชู่นะคะ วางลงไป เสร็จแล้วก็พรมน้ำนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็เขียนชื่อไว้ว่าเราเพาะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่มันจะได้ไม่หลงลืมเนาะ เราจะได้คำนวณถูกนะว่ากี่วันมันงอกมันนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ปิดฝา ให้สนิทเลยนะคะ ไม่ให้ลมเข้านะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นมันจะมีละอองน้ำเกาะอยู่ นั่นก็คือระบบการควบแน่นนะคะ น้ำมันระเหยขึ้นมา <coughs> มันก็จะมาเกาะอยู่ตรงนี้ มันก็จะรักษาความชื้นอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ในที่ร่ม ห้ามโดนแดดเด็ดขาดนะ ห้ามโดนแดดนะสำคัญมากเลยข้อนี้ โดนแดดไม่ได้ ถ้าโดนแดดปุ๊บมันจะมีความร้อน แห้งนะ แล้วเมล็ดก็จะฝ่อ ทีนี้เราเก็บไว้ในที่ร่มห้ามโดนแดดประมาณ 5-7 วันเนี่ยเขางอกออกมานะคะ ช่วงนี้นะ ห้ามเปิดฝาโดยเด็ดขาดนะเพื่อนๆ ห้ามเปิดฝากล่องเลย ถ้าเปิดฝากล่องปุ๊บแล้วปุ๊บมันจะแห้งละมันจะฝ่อนะ พอมันอย่างนี้แล้วนี่พอมันจะใช้ได้ ถ้าเรายังไม่เอาลงถาดเพาะ อย่าเพิ่งเปิดฝานะเพื่อนๆ ก็เอาวางไว้เนี่ย แล้วก็อย่าให้มันยาวเกินไปมากกว่านี้ ถ้ามันยาวเกินไปมากกว่านี้ปุ๊บเวลาเอาไปลงถาดเพาะแล้ว เขาจะไม่แข็งแรงนะต้นเขาจะไม่แข็งแรงค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือวิธีการเพาะแบบควบแน่นที่ป้าปังเอามาให้ดูนะคะ ถ้าใครเพาะเมล็ดพันธุ์อะไรที่มันไม่งอกลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ รับรองงอกแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ขอให้มีความสุขนะคะ